สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้าจากอำเภอเขาวงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมได้มาซื้อเครื่องหยอดข้าวนะครับ ใส่รถไถนั่งขับนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด หกแถวจานคู่ลูกปืนใบขี้เมานะครับตัวนี้ นี่ครับลูกค้า นะครับกำลังถอยรถเข้ามารับนะครับ ตอนนี้กำลังทยอยขายเครื่องหยอดข้าวดีนะครับ ตอนนี้ นะครับ รุ่นนี้หน้ากว้างหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรสามสิบนะครับ หน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบ ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับ อยู่ที่ยี่สิบห้าเซน จานแหวกตัวนี้รุ่นใหม่นะครับ ใบขี้เมา เราเพิ่งทำเป็นรุ่นใหม่นะครับ ใส่ใส่ของหกแถวนะครับ ขนาดสิบสี่นิ้วใหญ่นะครับ ใบขี้เมาลูกปืนนะครับ ตัวนี้ กำลังเตรียมจัดส่งขึ้นรถให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ นะครับรถลูกค้า ทางร้านมีสินค้าเยอะมากมายนะครับ มีทั้ง เอ่อเครื่องหยอดข้าวโพดก็มีนะครับ รถไถนั่งขับ รถไถเดินตามมีหมดนะครับ นี่ครับ สินค้าเต็มโกดังนะครับ มีทุกรุ่นนะครับ สอบถามกันได้ นี่นะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ใส่รถไถยี่สิบเอ็ดแรงนะครับ จนถึง สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบแรงได้นะครับ นี่ครับ จานด้านใน ลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับ ด้านในลงเป็นหลุมเป็นกอ ห่างประมาณยี่สิบเซนนะครับ ส่วนตัวนี้จานที่แถมให้ จานที่แถมให้อยู่ด้านในครับ จานที่แถมให้ข้าวโพดจะลงเป็น เอ่อจะลงแบบ โรยนะครับ จะเรียงแบบเป็นแถวกันนะครับ แล้วก็แถมสลักให้สามตัวนะครับ อีกสลัก ตัวนี้ก็เป็นขากบนะครับ ขากบ ขากบดินให้ไปกบข้าว ราคาเครื่องก็ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ ตัวนี้ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ นี่ครับ ลูกค้า เอ่อ ได้ยินแล้วก็อยู่แถวบ้านก็ซื้อไปแล้วนะครับ หนึ่งเครื่อง ก็เลยได้ รู้จักกันก็เลยแนะนำกันมานะครับ ถ้ามาซื้อถึงหน้าร้านเราทางร้านก็มีส่วนลดให้นะครับผม นี่ก็ใช่นะครับนี่ตัวนี้นะครับ รุ่นเดียวกันนะครับหกแถวจานคู่ลูกปืนใบขี้เมาครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เป็นแปดแถวนะครับ ตัวนี้แปดแถว แปดแถวสี่ถังนะครับ แปดแถวสี่ถัง ตัวนี้เป็นหกแถวใบจานบูทนะครับ ตัวนี้เป็นหกแถวจานลูกปืนใบตัด เหลืออยู่เหลืออยู่หนึ่งเครื่องนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็รุ่นใหม่ โรตารี่ปั่นนะครับโรตารี่ปั่นใส่รถไถนาเดินตามนะครับตัวนี้ โรตารี่ปั่น ชุดต่อพ่วงโรตารี่ปั่นนะครับนั่งยืนเอ้ยนั่งนะครับ ใส่รถไถนาเดินตาม สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ราคานี้ถูกมากนะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งครับ สามารถใส่ได้กับหางสยามคูโบต้านะครับผม ล้อเหล็กก็มีทุกทุกรุ่นนะครับล้อเหล็ก วงล้อยี่สิบแปดนิ้วใบห้าใบหกนะครับยี่สิบแปดนิ้วใบห้าใบหกวงล้อสามสิบนิ้ว ใบห้านะครับนี่ครับ มีนะครับ วงล้อยี่สิบแปดนิ้วใบห้านี่ หกพันหกร้อย บาท วงล้อยี่สิบห้า เอ้ยยี่สิบแปดนิ้วใบหก หกพันเก้าร้อยนะครับแล้วก็วงล้อสามสิบ สามสิบใบห้า แปดพันบาทนะครับผมคู่หนึ่งยังไม่รวมค่าส่ง ส่วนล้อเหล็กตรงนู้นนะครับล้อเหล็กเข้าร่องมันร่องอ้อยสีดำๆนะครับ สามพันเก้าร้อย นะครับตรงนู้น สามพันเก้าร้อย
งานไปเลยครับข้างนอกเลยครับ
ชุดผานพวนก็มีนะครับนี่ ผานพวนห้าขาสามขา สามพันเก้าร้อย นะครับ นี่ครับ ลูกค้าจากอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ข้างนอกเลยครับข้างนอกเลย
เดี๋ยวไปพาดูล้อเหล็กใกล้ๆครับนี่ล้อเหล็กเข้าร่องมันร่องอ้อยนะครับนี่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ วงล้อขนาดยี่สิบห้านิ้วใบสามนิ้วนะครับ สามพันเก้าร้อย ตอนนี้น่าจะขนาดวงล้อยี่สิบแปด ใบห้านี่น่าจะใบห้า สิบ สิบกี่ใบวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบสี่ใบนะครับสิบสี่ใบ ราคา หกพันหกร้อย นะครับ ถ้าใบหก หกพันเก้าร้อย ถ้าวงล้อสามสิบ แปดพันบาทหนึ่งคู่นะครับ นี่ครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่นะครับ สามารถโทรสอบถามสั่งจองได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ